หลังจากที่เฮาลงผานสามสองครั้งเนาะ แล้วเฮาก็จะเอาผานยกร่องมายกเลย ยกมันเป็นคูขึ้นแล้วครับ แล้วก็เฮาก็เสียบลำมันเนาะ นี่ครับผม มายกรับจ้างเขาเนาะ พู้นครับ ที่พู้น ฮอดทางดำเส้นนั้นครับ ก็ถือว่ายาวเนาะ แต่มันบ่กว้างนะครับ นี่ครับ อยู่เขตนี้เขาเจ้าปลูกมันเบิดครับ ปลูกมันหลายเนาะ ปีนี้ เขาเจ้าว่า คือมันเฮ็ดง่ายเนาะครับผม มันเฮ็ดง่าย ราคาก็มีขึ้นมีลงแหละ แต่ว่าปีนี้ก็ถือว่าแพงอยู่เนาะ อยู่ 2 บาท 50 2 บาท 60 ตังค์อยู่ ก็ถือว่าแพงอยู่ อ้อยอยู่แถวบ้านนี่ ส่วนมากจะได้แค่ต่อเดียวครับ ต่อสองนี่จะบ่ค่อยได้เนาะ มันบ่รู้ว่าเป็นหยังเนาะ ถึงมันแล้งเนาะครับ มันบ่มีน้ำคลองขึ้นคือจั่งแถวสุพรรณ แถวทางอื่นเนาะ มันบ่มีน้ำคลองครับ ก็นะครับ ผานสามสองครั้ง ลงผานสามสองครั้ง กำลังยกครับ ก็ถือว่า โอ้ ฝีมือครับ ยก ก็เป็นทีมงานเดียวกันนะครับ คือว่าผมมาไถผานสามเตรียมดินไว้ แล้วก็ให้อีกรถคันหนึ่งมายกตามหลังเนาะ ก็คือเฮาทำงานเป็นทีมเนาะ จะเตรียมดินไว้ถ่า แล้วก็ให้มายกตามหลังอีก คันนี้เป็น L4708 ตัวแรกครับ ก็ถือว่าใช้งานได้คุ้มค่า ท่อลั่นๆ ครับ ก็ถือว่า เสียงก็ โอ้ พอใช้ได้เนาะ โอ้ ยาวครับ ที่อยู่นี่อยู่ 5 ไร่ครับ 5 ไร่ ยาว ยาวอีหลีครับผม 5 ไร่ แต่ว่ามันบ่กว้างเนาะ ความกว้างมันก็ ความกว้างประมาณเส้นนะมั้ง ก็ถือว่า ยกได้ฝีมืออยู่ครับ ประสบการณ์ 10 กว่าปีครับ ขับรถ ประสบการณ์ 10 กว่าปีก็ถือว่าเก่งเติบเนาะ เบิ่งงานออกครับ อยู่ช่วงนั้นเป็นหนองเนาะ อยู่ช่วงลุ่มๆ หั้นเนาะ มันเป็นหนองเป็นคลองตะเก่า เป็นไง เป็นไงยกง่ายวะ
โอ้
จอดจอดก่อนจอดก่อนจอดก่อน
เลย
จอดก่อน
เอ๊ะ
โอ้ยกฝีมือขนาดว่า เขาไถขี่ให้ไปเด้อ ตรงดีคักวะ
บักอันนี้มันสิบ่ ตายวะนะ
อันนี้ ประสบการณ์10 กว่าปีครับนี่ ยกร่องก็ถือว่า
L4708 โอ้แต่มีเครื่องขายกมืออันหนึ่ง
<laughs> ประสบการณ์10 กว่าปีแต่ว่าเพิ่งซื้อขาอันอิหยังก็พานยกร่องเนาะปีแรก พูดแล้วครับไปเดี๋ยวไปเบิ่ง M70 เนาะแม่นบ่
อืม
70มึงว่า85วะ
70 70
เออ70นี่นี่ครับ
โอ้ยบ่แม่น55 55
MU 55บ่
เออถึงอยู่55
นี่ครับ MU 55อันนี้ก็ประสบการณ์ก็10 กว่าปีกันแล้วครับ ก็ถือว่าตรงดีอยู่แต่ว่าเตรียมดินบ่ทันเนาะดินมันหนาแรงเนาะ เกิดขึ้นมาแล้วตอนนี้ ปลูกได้อาทิตย์แล้วครับอาทิตย์หนึงแล้วนี่กำลังแทงขึ้นมา